สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาลงหน้างานที่อำเภอขามสะแกแสงค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นงานแพลอยน้ำรุ่นใหญ่นะคะ รุ่นใหญ่ๆเลยนะคะ หลังนี้ลูกค้าเพิ่ม ซานด้านหลังด้วยนะคะ ความยาวนะคะ ก็เลยจะยาวเป็น 6 เมตรนะคะ หน้ากว้าง 3 เมตรนะคะ ยาว 6 เมตรค่ะ หลังนี้ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมกันใกล้ๆกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีสะพานทางเดินทางขึ้นให้ด้วยนะคะ 2 เมตร ขึ้นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าเป็นซานด้านหน้านะคะ อันนี้50 เซนนะคะ ตัวแพก็จะแบ่งเป็น 2 ห้องนะคะ ห้องแรกขนาด 3x3 เมตรค่ะ ห้องนี้ก็จะมีชุดเก้าอี้ให้ด้วยนะคะ เก้าอี้ยาว 2 เมตรนะคะ สามารถนั่งได้นอนได้นะคะ มีให้ 2 ตัวแล้วก็โต๊ะกลาง 1 ตัวนะคะ ห้องถัดมานะคะ จะเป็นห้องเล็กนะคะ ขนาด 2x3 เมตรนะคะ ห้องนี้สามารถกางเต็นท์นอนกางมุ้งนอนได้นะคะ ผูกเปลตรงมุมเสาได้นะคะ นอนชิลๆดูบรรยากาศได้เลยค่ะ อันนี้ลูกค้าก็จะเพิ่มซานนะคะ ด้านหลังด้วย อีก 50 เซนนะคะ ก็เอาไว้นั่งหย่อนขานั่งตกปลาได้นะคะ ดูวิวชมบรรยากาศ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบสระนะคะ มีบัวแดงด้วยนะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ นั่งชิลๆได้เลยค่ะ หลังใหญ่เลยนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะค่ะ สามารถขึ้น 10-15 คนได้สบายเลยนะคะ รับน้ำหนักเยอะๆเลยค่ะ หลังคามุงด้วยหญ้าแฝกนะคะ มุงให้หนาๆถี่ๆเลยจ้า ข้างในนี้เย็นสบายเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจนะคะ ทีมงานอุบลไผ่ศิลป์ค่ะ หรือแอดไลน์เข้าที่เบอร์ 064-6959987 ทักไลน์แอดไลน์ทักหาแม่ค้าได้ตลอดเลยจ้า สำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ